ตีตั๋วมาไทยทีมแรกตูลูสคว้าถ้วยใหญ่ใบแรกของสโมสรหลังเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดซีซั่นนี้ ขยี้แชมป์เก่าซิวแชมป์เฟรนช์คัพ ฟุตบอลกลุ่มเดเอฟรองเฟรนช์คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศตูลูสอันดับ สิบสอง ลีกเอิงฝรั่งเศส พบกับแชมป์เก่าน็องต์อันดับ สิบหก ลีกเอิงเกมนี้ตูลูสที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกเอิงในฐานะแชมป์ลีกเดอเป็นฝ่ายเอาชนะน็องต์แชมป์เก่าไปแบบขาดลอย ห้าต่อหนึ่ง โดยนำก่อน สี่ต่อศูนย์ จากโลแกงข้อตาเหมา สอง ลูกนาทีที่ สี่ และ สิบ ตามด้วยทใจดันลิงกาอีก สอง ประตูนาทีที่ ยี่สิบสาม และ สามสิบเอ็ด แม้น็องต์จะตีไข่แตก หนึ่งต่อสี่ จากจุดโทษของลูโดวิดบลาดนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แต่ตูลูสก็มาได้ประตูปิดกล่อง ห้าต่อหนึ่ง จากซากาเรียอาบูคลานาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ทำให้ตูลูสแชมป์ลีกรองฤดูกาลที่แล้วผงาดคว้าแชมป์เฟรนช์คัพไปครอง และเป็นแชมป์รายการใหญ่ครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา ห้าสิบสาม ปีอีกด้วยตูลูสยังได้สิทธิ์มาลุยศึกแชมป์ชนแชมป์โทเฟเดชองปิยงเป็นซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสาม เป็นทีมแรกปะทะกับแชมป์ลีกเอิง โดยปีนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จะจัดการแข่งขันในประเทศไทยวันที่ ห้า สิงหาคมณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ภายใต้ความร่วมมือกันระหว่างลีกฟุตบอลอาชีพแห่งชาติฝรั่งเศสกับบริษัทเฟสแอฟเฟติวัน จำกัดส่วนแชมป์ลีกเอิงนั้น ParisSaintGermain ที่มีลีโอเนล Messi คีเลียน Mbappe และเนย์มาร์สามกองหน้าระดับพระกาฬมีแนวโน้มสูงที่จะตีตั๋วมาไทยอีกทีม โดยตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงเหนือโอลิมปิกมาร์เซย์แปดแต้มในขณะที่เหลืออีกหกนัดสุดท้าย